อาซากุระทาเคชิ มาสค์ไรเดอร์โอจาฆาตกรต่อเนื่องครับนิสัยโหดเหี้ยม บ้าพลัง ชื่นชอบการต่อสู้ เข้าร่วมการต่อสู้เพราะว่าต้องการหลบหนีออกจากคุก และมีเป้าหมายในการทำลายล้างทุกอย่าง โดยเฉพาะคิตาโอกะนั่นเอง
อยู่ไหนอะเนี่ย
เฮ้ย
อ้าว โอ้โหเฮ้ยของหลวงพัง
เฮ้ย แปลงร่าง นี่แปลงร่างเหรอ มันต้องเล่นทีเผลอก่อน แล้วก็แปลงร่าง อ๋อ เอ้ยเฮ้ยก็ตรงไปหมด แปลงร่าง
แปลงร่าง
เดี๋ยวแปลงร่าง ทำท่าเท่ๆแล้วแปลงร่าง อืม แปลงร่าง ง่าย แปลงร่าง
แปลงร่าง
อืม ปากดีสมควรตายจริงๆเลย ฮะ แปลงร่าง แปลงร่าง อืมเดี๋ยว แค่สามคนจะก็หนุกแล้วอ่ะ จริงป่ะ สุดยอดเลยนะสามคนมาเจอกันแล้ว เอาหรือยังอ่ะ อืม
แปลงร่าง
แปลงร่าง แปลงร่างเท่ๆ อ้าย อยากเจอมานานแล้วคิตาโอกะ แปลงร่าง นาย รอจนเมื่อย พวกแกมันก็เสื้อพอกันเลยนะ
嬉しいぜ。また祭りが始まるってか。変身。仲良かったぜ俺たちは。殺し合うほどにな。うるせえ。変身。いただくぜ。根っからの悪党は手癖が悪いんだ。おお。サバイブ。